ฟังนะ จะอธิบายให้ฟัง ฉันเป็นคนที่ไม่พูดไทยไม่เก่ง แต่ฉันก็จะอธิบายให้พวกเธอได้ฟัง ฟังนะ การที่ฉันบอกว่ามันประมาทร่วมก็คือ หนึ่ง กลับไปย้อนดูในคลิป รถกระบะน่ะ เขาจอดเลยมาตรงที่ช่องเขาจอด เนี่ยมันก็ตีความหมายได้แล้วว่ามันเป็นการประมาทร่วม เวลามันเกิดอุบัติเหตุ และอยู่ในคลิปน่ะ ก็คือรถเก๋งคันนั้นน่ะ ก็คือว่าเขาถอยมาจอดที่ช่องของเขา แต่เขาถอยยังไงไม่รู้ แล้วทีนี้มันก็เลยชนรถกระบะ เพราะว่ารถกระบะน่ะ เขาจอดเลยเส้นที่เขากำหนดให้จอดออกมา เนี่ยมันก็เลยตีความหมายว่าเป็นการประมาทร่วม แต่ในคลิปน่ะ มันไม่ใช่เหตุการณ์จริง เขาแค่ทำคอนเทนต์กันเฉยๆ ฉันก็เลยอธิบายให้พวกเธอฟังว่า ถ้ามันเป็นเหตุการณ์จริง ถ้าขึ้นศาลขึ้นไปแล้วน่ะ มันก็คือว่าประมาทร่วม เพราะอะไร หนึ่ง รถกระบะน่ะ ที่ฉันบอกว่าเป็นการประมาทร่วมก็คือ รถกระบะน่ะ เขาจอดเลยช่องที่เขาจอด เข้าใจไหม มันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ ถ้ารถกระบะไม่จอดเลยช่อง อุบัติเหตุมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้น เนี่ย มันก็เลยตีความหมายได้ว่าเป็นการประมาทร่วม เพราะรถกระบะก็ประมาท ประมาทยังไง หนึ่ง เขาไปจอดรถเลยช่องของเขา ท้ายรถเขาน่ะ เลยช่องที่เขากำหนดให้จอด เข้าใจไหม และอีกอย่างหนึ่งฉันเห็นคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งขึ้นมา คอมเมนต์หนึ่งเม้นขึ้นมาแบบนี้ จะประมาทร่วมได้ยังไง คนที่ชอบ แป๊บหนึ่งนะ ฉันก็อ่านไม่ค่อยออก จะประมาทร่วมได้ยังไง คนที่ชนคือคนผิด ไม่งั้น เขาก็คงขับรถไป เขาก็คงขับรถไปชนรถที่จอดริมทางได้แล้วสิ เนี่ย อันเนี้ยก็แบบคอมเมนต์แบบโง่ๆ คุณเข้าใจไหมคำว่าอุบัติเหตุไม่ใช่การที่คุณจะไปตั้งใจชนรถเขา ถ้าคุณตั้งใจนะมันก็คือว่าคุณผิด แต่คำว่าอุบัติเหตุคือ คู่กรณีน่ะเขาเนี่ยเหมือนในคลิปเนี้ยน่ะ คู่กรณีเขาจอดรถเลยช่องเขาที่ช่องเขาตีไว้เป็นสี่เหลี่ยมน่ะ ไปจอดเลย แล้วฝั่งคนที่มาชนน่ะเขาไม่ได้ตั้งใจชน มันเกิดอุบัติเหตุแบบเนี้ยเขาตีความหมายได้ว่าเป็นการประมาทร่วม เข้าใจไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ จอดที่ข้างถนนน่ะ ก็จอดได้ ไม่ถือว่าเป็นการประมาท แต่ต้องไปจอดตรงที่มันไม่มีเส้นขาวแดงนะ ถ้าคุณไปจอดตรงเส้นขาวแดงน่ะ มันเป็นเส้นห้ามจอดน่ะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาน่ะ ไอเนี้ยมันก็จะเป็นคุณประมาทร่วม เพราะว่าคุณจอดรถในที่ห้ามจอด เข้าใจยัง นี่คือความหมายคำว่าประมาทร่วม ไม่ใช่คุณมาถามฉันว่า อ้าว ถ้าแบบนี้เป็นประมาทร่วม ถ้าอย่างนั้นคนไปจอดรถไว้ข้างทาง คนก็ขับรถชนกันได้เลยสิ มันชนกันไม่ได้ คุณเข้าใจไหมคำว่าประมาทร่วม ถ้าความเสียหายมันได้เกิดขึ้นแล้ว มันเจ็บทั้งสองฝ่าย คุณเข้าใจไหม นี่ที่ฉันกำลังจะสื่อให้คุณได้รู้จัก เอาตามจริงไหม ฉันคิดว่าฉันโง่แล้วนะ แต่ยังมีคนโง่กว่าฉันอีกเหรอ ตีความหมายคำว่าประมาทร่วมไม่ออกเนี่ย ฮะ มันไม่ใช่ว่า ก็เอาตามจริงไหม ถ้าในคลิปน่ะ เขาจอดรถแบบไม่เลยช่องที่เขาจอด แล้วรถคันนั้นน่ะ ถอยมาชนเขาโอเค รถคันนั้นน่ะ ผิด 100% แต่ในคลิปเนี่ย รถกระบะน่ะ จอดเลยเส้นตัวเองสีเหลืองๆน่ะ ออกมานิดนึง แล้วรถคันนั้นมันก็เลยมาชน มันก็เลยตีความหมายได้ว่าเป็นการประมาทร่วม เข้าใจแล้วหรือยัง เออ